ดาราสาวประกาศขอเป็นโสดตลอดชีวิต เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันสำหรับนักแสดงสาวสายบู๊ กุ้งพลอย กนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์เพราะมีผลงานรวมถึงข่าวคราวออกมาให้ติดตามกันตลอด ก่อนหน้านี้ก็โดนจับตาความสัมพันธ์เรื่องหัวใจด้วย เพราะอยู่ๆก็มีหนุ่มปริศนาออกมาโพสต์ภาพคู่ ซึ่งในคลิปก็มีการพูดคุยกันอย่างสนิทสนมด้วย งานนี้เลยทำให้แฟนๆหลายคนสงสัยเลยว่า เอ๊ะ หรือว่านี่จะเป็นหนุ่มคนใหม่ของกุ้งพลอยหรือเปล่า เพราะได้หย่ากับอดีตสามีอย่างพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์มานานแล้ว ในขณะที่แฟนๆหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์เชียร์สนั่น เพราะมองว่าในเมื่อกลับไปเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าไม่ได้ ก็ให้โอกาสกับคนใหม่และเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ซะเลย แต่แล้วสาวกุ้งพลอยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการเบรกดังเอียด เพราะหลังจากที่ถูกจับตาว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือเปล่า กุ้งพลอยก็ได้ออกมาโพสต์เลยว่าไม่ต้องตกใจ แม่โสดนะวีจิ แม่บอกแล้วไงว่าโสดตลอดชีวิต อุ้ยเรียกได้ว่าชัดเจนไปเลยสำหรับใครที่สงสัยหรือแอบเชียร์นั้นก็ไม่ต้องเชียร์กัน เพราะเจ้าตัวตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะครองตัวเป็นโสดตลอดชีวิต เอาเป็นว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วย เชื่อว่าถ้าตั้งใจจริงและทำได้แน่นอน เพราะยังมีแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกหลายคนที่ครองตัวเป็นโสดได้ เพราะมีลูกเป็นความรักและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จึงไม่ต้องไปมองหาความรักจากใครอีกนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าความรักแบบแม่ลูกนี่แหละ ที่จะเป็นรักแท้และหาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้ว ยังไงก็ตั้งใจทำงานและดูแลตัวเองให้ดีเนาะ วันหนึ่งจะได้มีโอกาสกลับมาดูแลลูกแบบใกล้ชิดตามเดิม เชื่อว่าตอนนี้ทางอดีตสามีก็คงจะดูความประพฤติและอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ ถ้าวันหนึ่งทุกอย่างลงตัวมีบ้านมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ต้องมีโอกาสได้รับลูกสาวอย่างน้องวิจิมานอนด้วยแน่นอน ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคอยเอาใจช่วยเหลืออยู่ตลอด เพราะแม้เจ้าตัวจะเคยหลงเดินทางผิด แต่ก็คิดแก้ไขและปรับปรุงตัว ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์หนี้สินต่างๆได้แล้วบางส่วนด้วย อีกไม่นานก็คงจะสามารถปลดหนี้ทุกอย่างได้ ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าวครับ